เห็ดก้ามปูพี่น้อง คล้ายๆ กับอันเห็ดปวกไก่น้อย เพิ่งออกพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดโธ่ มาเนี่ย ป๊าด มาดอกงามคักแต่มึงเนี่ย เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งหวานเด่นพี่น้อง เอ้ย มึงเนี่ย นี่ ดอกใหญ่กับดอกน้อย นี่ มาเก็บเห็ดพี่น้อง ว้าย ปวดแต่ลงรถ ป๊าด ปวดแต่ลงรถ ย้วน ตายตาย พี่น้อง มาดอกงามไปเถอะ เห็ดเผิ้ง โอ้ย มึงนี่ พี่น้อง ปวดแต่ลงรถมาดอกแรกแหกมัน ป๊าด มึงนี่พี่น้อง นี่ หมู่แต่งตัวเตรียมบ้านได้ลง บ้านได้ลงมาอยู่พี่น้อง เตรียมตัวบ้านแล้วอยู่ พอแล้วดอกนึง ดอกงามงามพี่น้อง มันเคยออกเนาะยวนเนาะแถวนี้เนาะ เห็ดอัน เอายวนล่ะ
โอ้ย คือ
ดอกแรกแหกมัน โอ้ย มีฮอดลอตเตอรี่ <laughs> ตรวจแล้วไป สิได้อีกบ่เนาะพี่น้อง คือดอกงามคักเด้ เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งแดงจังซี่ แซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง นี่เห็ดหยัง นี่ โอ้ย เห็ดดินพี่น้องล่ะ เห็ดดิน น่ะ โอ้ย คือหมานเด้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด นี่ ดอกงามแท้ อุ้ย ดอกงามครับนี่ พ้ออีกแล้ว พ้อเห็ด จ้า เห็ดเผิ้งกับเห็ดดิน นี่ ดอกงามงามอยู่ล่ะ
โอ้ย คือดอกงามแท้
เดี๋ยวเบิ่งนี่
ดอกแขน ดอกเป็นตาฮัก ดอกโกเนาะ เบิ่งขาไหม ขา
ฝนบ่ตกมันดอกงามเนาะ แม่น โอ้ เป็นตะมันดอกงามคักหน่อยเนาะ ดอกงามขนาดพี่น้อง โอ้
กินได้บ่
เห็ดขี้ไก่เดือน บางคนเขาเจ้าก็กิน
ใช่ ใช่ นั่น อันนี้มันเห็ดหยังเนี่ย
ใช่
ดำ
โอ้ เห็ดเผิ้ง อันเห็ดเผิ้งเขากำ เห็ดเผิ้งเขากำพี่น้อง ตาดีแท้
อันนี้ก็เห็ดไข่เบี้ย
เห็ดเผิ้งเขากำ โอ้ ตาดีเนาะ
สองดอกนี่เลย เห็ดเผิ้งอันนี้เอามาให้ย่า
ใช่
ลูกเห็นมั้ง
เว้าก็บอกย่าตัว
เห็ดเผิ้งเขากำ แต่พวกทำความสะอาดเขาก็บ่เห็นเนาะ มันกำหลาย เห็ดเผิ้งเขากำ แม่ไข่นี่แหละนี่ น้ำดำปานหยังเนาะ
น้ำบ่ดำนี่ ดอกมันได้ดำเลย
ฮะ
บ่คือเห็ดถ่านเด้
แม่นบ่ เห็ดหยังพี่น้อง เออ เห็ดดินน้อย เออ เห็ดเบี้ย เห็ดก้ามปูพี่น้อง คล้ายๆ กับอันเห็ดปวกไก่น้อย มันสิออกเป็นจุ่มพี่น้องนี่ คันฝนบ่ตกสิมันล้างง่ายอยู่ดอกเนาะ เราง่ายอยู่ เห็ดก้ามปู ไปข้ามคลองพี่น้อง ข้ามคลองเข้าป่าเห็ด มาทุกปีนี่น้ำท่วมข้ามบ่ได้ เบิ่งปีนี้ น้ำบ่ทันท่วมพี่น้อง บ่ท่วม บ่ท่วม ฝนมันบ่ทันได้คักปานใดเนาะ เดี๋ยวนี้มันอยู่ช่วงเดือนกันยา บ่ทันได้ท่วม นี่คลองนะ พุ้นเฮาสิขึ้นพุ้นพี่น้อง ป่า
อันนั้นมันลุ้นกันว่า
ใส่
เดี๋ยวเฮาไปเฮาขา
เห็ดไข่ตัวนั้น จ้า พุ้น เห็ดไก่คือตาดีเลย โอ้
ขึ้นทางพุ้นเด้อ
ทางคือเป็นตะปีนยากคักติ โอ้ย ลานี่เห็ดไข่พี่น้อง นี่ เออ บ่แม่น โอ้ คนก็ขึ้นคักอยู่ แสดงว่าคนมาเก็บคักอยู่พี่น้อง ใส่ ก้ามปูบ่
ไหว้เบิดเหรอ
โอ้ ต้นไม้ล้มพี่น้อง โอ้ ดันขึ้นคูมาเมื่อยแอ่แล่เลย เออ ไป ทางบ้าน ทางบ้านพุ้นฝนตกอยู่ ทางนี้ฝนคือบ่ตกพี่น้อง ดินแห้งกินๆ อยู่ อันนี้เป็นทางจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้อง จังหวัดยโสธร แต่ว่าทางร้อยเอ็ดพุ้นฝนตกอยู่ มันแห้ง เฮาบ่ไปนำริมนั่นบ่ หรือเฮาสิโค้งแล้วจังริมตีมั่งสิบ่
ไปนำริม
ไป ปวก เข้ามาในป่าแล้วก็เย็นร่มรื่น ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆ อากาศอบอ้าว โอ้ย พี่น้องเบิ่งเห็นไหม เห็ดมันปูแม่ ป๊าดล่ะ มันเฒ่า
นี่นี่แม่เหรอ
ใช่ ป๊าด พี่น้อง โอ้ ส่วนมากมันจะเป็นเห็ดเผิ่งตัวนี้เนาะ เห็ดเผิ่งออกพี่น้องเบิ่งเนี่ย ป๊าด โอ้ มาใหญ่คักที ดอกเดียวนี่ก็พอแกงแล้วละ พอแล้ว <laughs> คันสมมุติว่าได้ดอกเดียวนี่ก็พอแกงแล้วพี่น้อง เหงื่อเข้าตาย้วน ดอกใหญ่ ตั้งแต่เฮาเริ่มเข้ามาป่าที่แรกเนี่ย มันก็สิเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวานเนาะ มันก็เลยมีแต่เห็ดเผิ้งหวานนะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานแน่ เห็ดเผิ้งเขากำแน่ อันนี้หมากแต้ หมากแต้ พี่น้อง จักเสียงอีหยัง โอ้ย เห็ดอัน เห็ดมันปูพี่น้อง มันเป็นดอกแดงๆ มันอยากหายากจักหน่อย ต้องไปแบบช้าๆ โอ้ย เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังคือดอกงามคักแท้ คันว่าเห็ดไข่สิคักโพดอยู่เด้อนี่เด้อ โอ้ย เห็ดไข่อีหลียวน ป๊าด มาดอกงามคักตรงนี้ จ้ะ โอ้ย พี่น้องนี่ เห็ดไข่ นี่ดอกหนึ่งยวน นี่ นี่แม่นบ่ยวน นี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ่งกับเห็ดไข่ เนี่ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกสีเขียวแม่ยวน จ้ะ เอ้า อันนี้มันเห็ดอีหยังบุนี่เต็มอยู่นี่ อุ้ย เห็ดถ่านยวน ยวน เห็ดถ่านซุมนี่กินได้บ่ เต็มทีบเลยยวน นี่ ละ พุ่นเต็มเลยยวน นี่ แม่นเบิดเลยแถวนี้ จังหวะมันแม่นอยู่บ่
แม่น
นี่ ละ พุ่น พุ่น เออ นั่น
เนาะ
เฒ่าวะ แข็งอยู่ดิ
เห็ดแจ่ม เห็ดอีหยังน้อย น้อยเออ
แข็งอยู่ดิยวน
โอ้ย แล้วเห็ดดี เฒ่าบ่เลย โอ้ย น่ะ จับไปก็ เป็นอันนั้น โอ้ เห็ดไข่ตัวนี้
จะหอมเนาะ
เห็ดไข่เขียวตัวนี้
หอมเห็ดไข่เด้ยวน นี่ดอกหนึ่งเป็นไดบ่
ดอกสู้ จะถือกันน้ำ ไปเก็บเห็ดนั่นปูเฮา เนี่ยมันแซ่บ
เอาไปซุป
ขาวอยู่เหงา ฮะ
ใจ
แม่นอยู่บ่
เห็ดอีหยังบ่อยู่ ดอกนี่พี่น้อง เห็ดดิน โอ้ย อยากเฒ่าเนาะ ดินขาว แต่ว่าก็เฒ่าแล้วพี่น้อง เป็นเสียจ้ะ ปาด เห็ดอีหยังพี่น้อง ปาด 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 เห็ดหยังเนี่ย เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดไตเบียจังได๋จะมาดอกยาวดอกใหญ่ เอ้ย ปาด พี่น้อง มึงเนี่ย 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 เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานเด้พี่น้อง อุ้ย มึงเนี่ย ดอกกระดอกกระเดียคัก แต่ดอกบ่ทันเฒ่าเด้ งามงาม โอ้ย พี่น้อง นี่ ดอกใหญ่กับดอกน้อย นี่ ล่ะ ป๊าด ดอกนี้นุ่มคัก แบบสวยจ้ะ สวยๆ เลย กำลังงามๆ เห็ดเผิ่งหวานเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดเผิ่งหวาน แกงนี่สุดยอดพี่น้อง แซ่บ